ไปติดตามประเด็นต่อไปนะคะกับข่าวใหญ่เรื่องของการเมืองนะคะตั้งแต่การลงมติโหวตครั้งประวัติศาสตร์ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะกับการลงมติถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและจะมีผลไปสู่การตัดสิทธิ์ทางการเมืองห้าปีนะคะถือว่าเป็นนักการเมืองคนแรกนะคะที่ได้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองจากการถอดถอนของสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะคะซึ่งทางเลขาธิการปปชนะคะคุณสรรเสริญ
ครับ ครับ
พลเจียกก็พูดถึงเรื่องของความเข้าใจของอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะที่ผ่านมามีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่า ได้หลุดจากไปตำแหน่งไปแล้วนะคะการถอดถอนจะมีผลอย่างไรนะคะดังนั้นก็เป็นการทำความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าความเข้าใจของนายกเป็นคนละเรื่องกับการถอดถอนตามกฎหมายปปช
ครับ
ซึ่งสนชนั้นมีพิจารณาแล้วนะคะว่าถอดถอนได้และหลักการของการถอดถอนบุคคลออกจากดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้นประเด็นสำคัญก็ไม่ใช่เพียงแค่การถอดถอนหรือว่าถ้าไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแล้วการถอดถอนก็จะ
ครับ
ถือว่าไม่ได้มีผลอะไรอย่างไรต่อไปนะคะแต่ว่านอกเหนือจากการถอดถอนสิ่งที่เคียงคู่มาก็คือเรื่องของการตัดสิทธิ์ทางการเมืองหรือห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองห้าปีด้วยนะคะ
ครับ
ขณะที่ทางพันเอกวินไทยสุวารีนะคะโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.และโฆษกกองทัพบกนะคะก็พูดถึงท่าทีของคสช.นะคะก็รับรู้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้มีคำสั่งระงับให้นางสาวยิ่งลักษณ์นั้นออกนอกประเทศไม่ว่านางสาวยิ่งลักษณ์หรือว่านักการเมืองอื่นๆที่จะไปทำภารกิจที่ต่างประเทศนะคะก็ต้องทำเรื่องมาเพื่อขออนุญาตกับคสช.เป็นรายๆไปตามขั้นตอนที่เคยปฏิบัติในช่วงที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้นะคะคุณยิ่งลักษณ์ก็ยังไม่ได้ขออนุญาตไปต่างประเทศแต่อย่างใดแต่ถ้าจะไปก็ต้องทำเรื่องมาขอพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่ก็เป็นท่าทีของคสช.ที่บอกว่ายังไม่ให้ได้ห้ามนะคะให้เดินทางออกนอกประเทศส่วนทางปปช.ก็ยืนยันนะคะว่าที่คุณยิ่งลักษณ์อ้างว่าถูกถอดถอนแล้วถึงสามครั้งตัวกฎหมายของปปช.นั้นนะคะไม่ได้มีแค่จะถอดถอนหรือว่าถ้าไม่ได้ลงตำแหน่งนายกแล้วก็จะหมดจากความรับผิดชอบไปนะคะแต่ว่านำไปสู่การตัดสิทธิ์ทางการเมืองอีกด้วย
ครับ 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 ครับ
ขณะที่ทางรองประธานสนช.คนที่สองนะคะคุณพีรศักดิ์พอจิตนะคะก็ยืนยันว่าทุกคนในการโหวตลงมติถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์นั้นใช้ดุลพินิจในการลงมติอย่างเป็นอิสระไม่มีการล็อบบี้ย้ำอีกครั้งว่าไม่มีใบสั่งนะคะกระบวนการถอดถอนก็เป็นไปตามข้อบังคับการประชุมทุกอย่างที่สำคัญนะคะปัญหาจำนำข้าวนั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาก่อนจะมีสนช.และเมื่อปปช.ส่งเรื่องมาที่สนช.แล้วสนช.มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายในหลักของการสืบสิทธิทางกฎหมายที่ต้องทำหน้าที่แทนวุฒิสภาและทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าทางสสเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องทำนะคะเพราะว่าเป็นหน้าที่ตามกฎหมายทุกเรื่องต้องมีจุดจบแต่ถ้าคุณยิ่งลักษณ์หลังรับทราบมติถูกถอดถอนนะคะรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมหรือว่ารู้สึกว่าถูกกลั่นแกล้งก็สามารถดำเนินการฟ้องร้องได้นะคะว่าสนช.ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนะคะโดยไม่ชอบตรงไหนอย่างไรมีปัญหากับการลงมติของสนช.ก็ฟ้องร้องทางกฎหมายได้เลย
ครับ ครับ อืมครับก็ถือว่ายังเป็นกระแสที่ต่อเนื่องกันจากวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่มีการลงมติถอดถอนเริ่มที่จะมี กลุ่มทางการเมืองอดีตที่เป็นแกนนำของนปชออกมาให้ความเห็นผ่านทางโซเชียลมีเดียบ้าง และนี่ก็อาจจะเป็นการโต้ตอบกันไปมาระหว่างเรื่องของกระบวนการในการตรวจสอบ
ค่ะ
ถึงขั้นที่บอกท้าบอกว่าถ้าคิดว่าไม่ยุติธรรมมาฟ้องได้
ฟ้องได้เลย
ครับ
ค่ะ